รับผิดชอบกิจการบินของกองทัพบก
มีหอลาดตระเวนนะครับ บินขนาบข้าง
รายละเอียดสามารถ แล้วเราก็ไปพื้นที่อากาศไปดักหลังที่
พวกเรานะครับที่เป็นกำลังพลของหน่วยนะครับ
ซ้ายและขวานะครับสำหรับลงเริ่มใช้ขวา
การตรวจสภาพความพร้อมรบ เป็นการแสดงถึงศักยภาพของหน่วย
ความมุ่งหมายในการฝึกเพื่อให้ผู้บัญชาและกำลังพลซึ่งบรรจุอยู่ในปัจจุบันมีความรู้ความชำนาญทั้งในด้านประสบการณ์และวิชาการ
สนับสนุนภารกิจของกองทัพบกต่อไป
โดยใช้อัจฉริยะที่มีอยู่ ตามขีดความสามารถ พร้อมทั้งรอรับการปฏิบัติอื่นๆได้เพื่อสั่ง
ความไม่ชัดเนี่ยจะทำให้เรา มีความเสี่ยง
ก็ให้เว้นระยะห่างหน่อย นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ปฏิบัติการ ยกนิ้วปืนใหญ่นะครับ
ความปลอดภัยนะครับ
เราจะนำมาใช้ปรับใช้ภารกิจมันจะสำเร็จลุล่วงนะครับปลอดภัยได้อย่างไร
อย่าเลยไปด้านหลังของช่างอากาศยานเด็ดขาด
ฮอก็จะยกกลับมารับปืน
ความสามารถของ แพทย์
ภูมิภาระที่9นะครับแจ้งมาว่าปัจจุบันมีผู้สูญหาย2รายนะครับ อยู่ที่พิกัด 77 November Papa Romeo นะครับ 5826 นะครับพิกัด H5 นะครับน่าอยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้พท J2 นะครับ ไปทำการบินในสนามค้นหากู้ภัยนะครับ เพื่อ ค้นหาผู้สูญหายนะครับเท่าที่ทราบคือเป็น ทหารฝ่ายเรานะครับ การแต่งกายชุดพรางจำนวน2นายนะครับ
ผมนะครับวันนี้ขอมีสองบทบาทด้วยกัน นะครับก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็เห็นนะครับเห็นการปฏิบัติเนี่ยตามขั้นตอนนะครับ